สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาเลือกเอางัวงามครับ ราคาถูกๆ ครับ มื้อนี้จัดโปรพิเศษครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้เลี้ยงงัวครับ งามๆ ครับ ราคาจับต้องได้ครับ มื้อนี้พบกันอยู่ที่พิกัดหรรษาฟาร์มครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ทักทายกับน้องแตงเลยครับผม น้องแตงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คือได้แต่ของงามแท้มื้อนี้
จ้า มื้อนี้มีแต่ของงาม
มีแต่แม่ลูกจ่ายลูกงามๆ ครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ พิกัดตั้งอยู่ที่บ้านเปือยนะครับพี่น้อง บ้านเปือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาแม่ลูกมีแต่โคมงามๆ โคมใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ลูกเด็ดๆ ทั้งนั้นเลย การรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไป การขนส่ง ส่งฟรี
ส่งภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีภาคอีสานเลยเด้อพี่น้อง จ้ะ บ่ต้องไปคิดยากเรื่องการขนส่งนะครับ เอาบ่เสียเวลาครับพี่น้อง ขออนุญาตเป็นตัวแรกเลยครับ เพราะว่ามันมีแต่โคมงามๆ ครับ เอาโคมนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาโคมใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เอาลูกแรกแดงๆ แบบนี้นะครับ
ลูกแดงจัดเลย
ลูกแดงเข้มเลยนะครับ กับแม่ตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
เป็นลูกแรกบ่
แม่นค่ะ ลูกแรก
แม่สดลูกสวย ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกสาวช็อกโกแลต จักเดือนละครับ
ได้ 6 เดือนค่ะ
6 เดือนเนาะ
แม่น
อ๋อ พี่น้อง แข้งขาใหญ่สีแดงเข้มนะครับ แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่สูง 145 บวกค่ะ
แม่สูง 145 บวกๆ อันนี้คือตีต่ำๆ ไว้เนาะ
ค่ะ
ลูกสาวได้
ลูกสาวได้ 6
6 เดือน แม่ทับไหมครับ
แม่ผสม น่าจะผ่านรอบแล้วล่ะค่ะ ผสมกับช็อกโกแลตอีก
แม่ก็ผสมพ่อช็อกโกแลตคือกันเนาะเพราะว่ามันให้ลูกเก่ง
แม่นค่ะ
ให้ลูกงามครับพี่น้อง เอาสวยนะครับพี่น้อง บ่แม่นสิเบียดไป 150 พุ้นติตัวนี้
ค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ
ตีไว้ 145 บวกๆ แล้วกันเนาะ ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกแรก แม่สดลูกสวย ลูกสาวช็อกโกแลต
ลูกแดงค่ะ
ลูกแดงเข้มครับ โตใหญ่ แม่ผสมแล้วครับ ซื้อสองลุ้นสาม เอา ขอเปิดราคาเลยครับ โคมแรก
โคมนี่เปิดไว้ 55,000 บาทค่ะ
55,000 บาทนะครับพี่น้อง อันนี้ฟังบ่ผิดนะครับพี่น้อง โคมใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ จ่ายลูกเก่งๆ แบบนี้ครับ โคมนี่ เพราะว่าชุดนี้เพิ่นได้มาแบบว่าเหมาคอกมาเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นได้มาถืกครับพี่น้อง จัดให้พี่น้องแบ่งปันไปถืกๆ ปกติมันก็สิหลักหกหลักเจ็ดนะครับ จัดโปรอยู่ที่ 55,000 ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง สุดคุ้ม ถูกตัวละ 20,000 กว่าบาทครับ เบิ่งลูกครับ ลูก
ลูก
ช็อกโกแลตครับ พี่น้องนี่ ผู้ใดอยากเฮ็ดเขาก็จังติดต่อมาแล้วกันเนาะ ครับ เฮ็ดให้ได้ครับ
แม่นค่ะ
แม่ผสมให้แล้วครับ ตำหนิไม่มี สวยๆ ครับ ยาวทั้งแม่ทั้งลูกได้ครับพี่น้อง เอายืนใส่กันแล้วบัดทีนี้พี่น้อง นี่จะลูกที่ท่อแม่แล้วครับพี่น้อง 6 เดือนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
แข้งขาใหญ่ปานงัวผู้ครับ สวยๆ เลยครับ 55,000 ครับพี่น้อง ฟังบ่ผิดนะครับ ตะกี้ก็มีแต่หลักแสนนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้ เพิ่นได้มาถืกแบ่งให้พี่น้องไปถืกๆ เลย ไผโทรก่อนได้ก่อน เอาตัวต่อไปเลยครับผม
โคมนี่
ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นโคมที่สองนะครับน้องแตงเนาะ
ค่ะ
เป็นโคมที่ยกมากับโคมแรกนะครับพี่น้อง เพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยง ก็เลยยกมาเป็นแม่ลูกสวยๆ เลยครับพี่น้อง ลูกสาวพ่อใดนะครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้จะเข้า 6 เดือนนี่แหละค่ะ
จะเข้า 6 เดือนพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเบิ่งท้ายครับ หนาๆ ใหญ่ๆ แดงๆ แดงทั้งแม่ทั้งลูกครับ คอกนี้เพิ่นเลี้ยงได้มีแต่ตัวงามๆ เนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้อง 6 เดือน
งาม
แม่ผสมไหมครับตัวนี้
แม่ก็ผสมแล้วค่ะ
แม่ผสมแล้วครับพี่น้องดู
นิวสติง
แม่ผสมนิวสติงได้ผ่านรอบเนาะ
กะผ่านรอบแล้วค่ะ
ผ่านรอบ พี่น้อง ซื้อสองลุ้นสาม เหมือนกับโคมแรกนะครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็สูงประมาณ 145 ค่ะ
145 สูงไล่เลี่ยกันเนาะกับโคมแรกเนาะ
แม่นค่ะ ไล่เลี่ยกัน
พี่น้องนี่โคมแรก 55,000 นะครับ โคมสองครับ คอกเดียวกันพี่น้อง เบิ่งการจ่ายลูกครับ เป็นแม่ลูกแรกคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นแม่ลูกแรกครับ แม่สดลูกสวย กินหญ้าเก่ง บ่สนใจกับผู้ใดครับ กินแต่หญ้าอย่างเดียว เบิ่งท้ายครับ ท้ายหนาๆ ใหญ่ๆ ครับ ลูก KF31 เอามันเงยหน้าเด็กจังหน่อยได้บ่ ให้พี่น้องเบิ่งความงามความย่นครับพี่น้อง เออ เอา <laughs> แต่ว่ารับประกันว่าหนาใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งหนอกครับ นี่ยืนแล้วครับพี่น้อง ยืนแล้ว อ่ะ นี่ครับ อย่างใหญ่เลยครับ เอาโคมนี่เปิดไว้จักบาทครับ
59,000 บาทค่ะ
59,000 บาท เอาปานถืกเลขครับพี่น้อง โคมใหญ่ๆ แบบนี้ 59,000 ราคานี่บ่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง ก็คือเราได้มาถูก เราก็แบ่งปันให้พี่น้องแบบถูกๆ ไปเลยครับพี่น้อง นี่ 59,000 ยังต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นค่ะ
ต่อรองได้ แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ แต่ถ้าพี่น้องยกคู่นะครับ ยกคู่นี่ครับตัวนี้ ลูกสาวช็อกโกแลตตัวนี้แหละครับ กับแม่ตัวนี้ครับ ก็สิมีราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ายกคู่ เพราะว่ามันไปทางเดียวกันนะครับพี่น้อง ลดได้เยอะนะครับ 59,000 กับ 55,000 โคมนี้ 55,000 นะครับ โคมที่สองสวยๆ นี่กินหญ้าอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> งัวกินหญ้าเก่งครับ นี่อ้วนไปหน้าครับ อีกบ่โดนแม่ก็สิติดท้องเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกสาวก็ใหญ่ไปหน้าครับพี่น้อง สุดคุ้มละ ถืกตัวละ 20,000 กว่าบาทครับพี่น้อง สวยๆ พันธุกรรมของ KF31
แข้งขาใหญ่ค่ะ
แข้งขาใหญ่ครับ แม่ให้น้ำนมดี แล้วก็ให้ลูกงามครับพี่น้อง สองโคมนี่ ตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปเอาโคมที่สามครับพี่น้อง แม่จ่ายลูกงามๆ ครับพี่น้อง เป็นแม่ลูก ลูกสาว ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดงได้จักมื้อจักเดือนแล้วครับ
ได้ 2 เดือนกว่าค่ะ
2 เดือนกว่าครับ เอกสารใบหลอดมีครบทุกตัวนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาครับ
แม่นค่ะ
เป็นแม่ลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับ มื้อนี้เอาแบบสดๆ มาให้พี่น้องเลยครับ เป็นแม่ลูกแรกทุกโคมเลย ลูกได้ 2 เดือน ลูกสาวพริกแดง แม่สูงเท่าไหร่ครับ
130 กว่าอยู่ค่ะ
แม่สูงประมาณ 130 กว่าๆ เอาบ่เสียเวลา โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
33,000 บาทค่ะ
โอ้ แฮงถืกไปหนาครับพี่น้อง 33,500
33,000 บาท
33,000 บาทซื่อๆ นี่
แม่นค่ะ
ถืกตัวละหมื่นกว่าบาท เอาพี่น้อง ลูกสาวพริกแดงสวยๆ ครับ หลังแตกๆ แบบนี้แหละครับ งัวตัวละหมื่นกว่าบาท แม่ลูกแรกพร้อมนะครับ สวยๆ เลย
แม่กับโคนหางใหญ่ค่ะ
นี่ครับ แม่โคนหางใหญ่ๆ แบบนี้ครับ หางตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีค่ะ
เป็นโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับ กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูก 33,000 บาท ต่อรองได้
จ้า
อ่ะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะ อ่ะ พี่น้อง นี่อ่างใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้แหละครับพี่น้อง สวยๆ ลูกแดงๆ แป๊ดๆ แบบนั้นแหละครับ ต่อรองได้ นี่ อันนี้โคมแรกๆ นะครับพี่น้อง <laughs> หรือพี่น้องสิยกไปเบิดทุกโคมก็แฮงดีครับพี่น้อง ชุดตั้งฟาร์มได้เลยครับ เพราะว่าคัดมาให้ทุกโตเลยครับ มีแต่โตงาม แม่ลูกนะครับ ลูกสาวพริกแดงแล้วก็แม่ตัวนี้ 33,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับ นี่ เอาตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปโคมที่สี่ครับ เป็นแม่หัวโล้น ลูกก็หัวโล้นบ่ครับตัวนี้
แม่นค่ะ โล้นธรรมชาติ
เอาโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูก KF31 ค่ะ
ลูกสาว KF31 อายุ
อายุประมาณ 3 เดือนเนี่ย
ประมาณ 3 เดือน ลูกแรกคือกันบ่
แม่นค่ะ ลูกแรก
เอาลูกแรกเหมือนเดิม <laughs> คือกันครับพี่น้อง สี่โคมนี่ลูกแรกทุกตัว เอาบ่เสียเวลาครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
49,000 บาทค่ะ
49,000 บาทครับ ลูกสาว KF เนาะ
แม่นค่ะ
ลูกสาว KF31 3 เดือน แม่หัวโล้น ลูกก็โล้นธรรมชาติ
ค่ะ แม่ก็เป็นสัด
แม่เป็นสัดแล้วเนาะ
รอบสองแล้วล่ะค่ะ
เป็นสัดรอบสอง พี่น้องเอาไปทับได้เลยครับ
ก็เลย
แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
140 บวกค่ะ
แม่สูง 140 บวกๆ เนาะ แม่อ่างใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ใส่ใหญ่ๆ แบบนี้แหละครับ โคมนี่ 49,000 บาทเนาะ
จ้า
แม่ลูกสาว KF31 ครับ สวยๆ ครับ กินหญ้าเก่งทุกโตครับพี่น้อง มักโคมใดเอาได้เลยครับพี่น้องนี่ งัวทุกโตฉีดยาบำรุงเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ฉีดยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิเรียบร้อยครับพี่น้อง มีหน้าที่เลี้ยงให้มันออกแม่แพร่ลูกอย่างเดียวครับ 49,000 บาท ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ นี่สวยๆ เลยครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นงัวสาวน้อยเนาะ เป็น F1 หรือ
แม่นค่ะ
F2 ครับ
F1 ค่ะ
เป็น F1 ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ลูกวีโก้จ้ะ
ลูกวีโก้ 2 ล้าน F1 ครับ ทำเขาให้เรียบร้อยครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ 11 เดือนค่ะ
ประมาณ 11 เดือนครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง สายพัฒนาราคาเกษตรกรครับ F1 ลูกสาววีโก้ 2 ล้าน
แม่นค่ะ
11 เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 135 ค่ะ
สูงประมาณ 135 นะครับ สายพัฒนาครับพี่น้อง นี่ F1 ครับ ลูกสาววีโก้ 2 ล้าน ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
29,000 บาทค่ะ
29,000 บาทครับนะพี่น้อง หลักสองครับ สำหรับผู้ใดอยากได้งัว F ราคาเกษตรกรครับ ราคาเบาๆ ครับ 29,000 บาท ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง ราคาต่อรองได้นะครับ สวยๆ ครับ กินหญ้าเก่งๆ แบบนี้นะครับ นี่ F1 วีโก้ 2 ล้านนะครับ มื้อนี้มีสาวน้อยตัวเดียวเนาะ
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมเลยครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับ เอาเป็นแม่สาวน้อยสวยๆ แดงๆ ครับ สำหรับสายพัฒนาครับ ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ลูกออกฟอร์ดค่ะ
ออกฟอร์ดเนาะ
แม่น
จักเดือนละครับ
7 เดือนค่ะ
เป็น F1 หรือ F2 ครับตัวนี้
F2 จ้ะ
F2 ลูกสาวออกฟอร์ดครับพี่น้อง สวยๆ ครับ เหลี่ยมตัวงามๆ แบบนี้แหละพี่น้อง แดงๆ บ่มีแป้วมีปานครับ สวยๆ อ่ะ พี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับ อายุ 7 เดือนนะครับ ลูกสาวออกฟอร์ดครับ สำหรับผู้ใดอยากได้สาวน้อยครับ สวยๆ แดงๆ แบบนี้ หนาๆ โบดๆ ครับ โคนหางใหญ่ๆ แบบนี้ครับ <laughs> เพิ่นนิ่งดีเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ยืนงามครับพี่น้องตัวนี้ ลูกสาวออกฟอร์ดนะครับพี่น้อง ลูกสาวออกฟอร์ดสวยๆ เลยครับ 7 เดือน F2 ตัวนี้เปิดราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
42,000 บาทค่ะ
42,000 บาทนะครับพี่น้อง นี่ลูกสาวออกฟอร์ดสวยๆ เอาเดินให้พี่น้องเบิ่ง
ย่างโชว์ได้เร็ว
โชว์ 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 นี่ครับน้องสวยๆ เลยครับ นี่เบิ่งท้ายครับ เบิ่งการเดิน
ย่างถิ่มท้ายดีๆ
นี่ พี่น้องเอาไปประกวดได้เลยครับพี่น้องนี่ สวยๆ แบบนี้แหละครับ เหลี่ยมตัวงามๆ 42,000 นะครับ F2 ครับ สายพัฒนาครับ รับประกันสีครับ แข้งขาใหญ่นะครับ เล็บสวยครับ นมสีไม่มีติ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ยืนงามๆ แบบนี้แหละครับพี่น้อง ต่อรองได้ อยู่ในคอกก็มีหลายตัวเนาะเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดก็เข้ามาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่สวยๆ เลยครับ วันนี้เปิด F2 ลูกสาวของออกฟอร์ดครับ นี่พ่อพันธุ์กำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งครับ สวยๆ ครับ 42,000 บาท ต่อรองได้ครับ อีสานส่งฟรีครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับ นี่ เอาตัวต่อไปเลยครับ
หมูทอง
ตัวต่อไปครับ สำหรับวันนี้มีแม่ท้องตัวใหญ่ๆ ครับ อ่างใหญ่ๆ แบบนี้ครับ สถานะเป็นยังไงครับ ท้องกับพ่อใด
ท้องอเมริกา 779 ค่ะ
ท้องกับอเมริกา 779 เป็นท้องแรกป่ะครับตัวนี้
ท้องแรกค่ะ
ได้จักเดือนแล้ว
7 เดือนกว่าจะเข้า 8
7 เดือนครับพี่น้อง จะเข้า 8 เดือน อ่ะ นมไข่แล้วครับพี่น้อง ลำตัวยาวๆ อันนี้คือวัวสาวท้องแรกครับพี่น้อง สวยๆ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูงเบียด 150 ค่ะ
เบียดๆ ไป 150 นะครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไป 49,000 บาท
49,000 บาทครับ ท้องแรก 7 เดือนครับ แม่แดงอ่างใหญ่ๆ แบบนี้ครับพี่น้อง ลำตัวยาวๆ ครับ ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับ อ่ะ ท้องใหญ่เลยนะครับพี่น้อง ไปรอลุ้นเพศเอาครับ ท้องกับพ่อ
อเมริกา
อเมริกา 779
จ้ะ
8 เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
8 เดือนละพี่น้อง ตำหนิไม่มี สวยๆ 49,000 บาทครับ อ่ะ พี่น้อง เบิ่ง
กินเก่ง
กินเก่งครับพี่น้อง เอาตัวใหญ่นะครับ เป็นงัวตัวใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ หางลามสวยครับ สูงเกือบ 150 นะครับพี่น้อง 49,000 บาทครับ เบิดไปครับน้องแตงมื้อนี้
เบิดแล้วค่ะ
เบิดแล้ว เอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
063 731 4035 เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์ม ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้โชคๆ มาคือเก่าครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ